สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด สวัสดียามเช้านะคะ แอดก็ตื่นตั้งแต่ตี 4 กว่า นึ่งข้าวสุกแล้ว แล้วก็จะพาซีมาดูทะเลหมอก อันนี้เป็นที่นาของพี่บ่าวนะคะนะ ทะเลหมอก แล้วก็มารดผักกันเนาะ แล้วก็ซักผ้า ทำนู่นทำนี่ทำนั่น มาดูทะเลหมอก ก็มารดผัก รดมะละกอ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดของแอดก็กำลังโตนะคะเนาะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ตั้งนานแล้วแหละ มันโตช้ามากเลย ใบมะกรูด ไม่รู้จะปลูกตรงไหนถึงจะโต ทะเลหมอกสวยงาม ที่บ้านของแอดก็มีทะเลหมอกเหมือนกันนะคะ น้ำหมอกลง ตอนที่แอดตื่นมานะ ตี 4 กว่าจะตี 5 นะ โห ขาวเต็มเลย อันนี้ยังจางๆ แล้ว ตอนนี้ 6 โมงกว่า สวัสดียามเช้านะคะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะ ตื่นเช้ามาก็ทำหน้าที่นะคะ ต่างคนก็ต่างหน้าที่เนาะ ทำโน่นทำนี่ ทำกับข้าว ทำอะไรเสร็จแล้วก็ตัดฟืน เพราะว่าเราตัดฟืนใส่กล่องเอาไว้ เวลาหน้าฝนเราก็จะได้มีฟืนใช้เนาะ หน้านี้น่ะ ฟืนอะไรก็ได้ง่ายๆ แต่หน้าฝนน่ะไม่ได้เนาะ ฝนตกเฉอะแฉะ ก็บรรยากาศเช้านี้นะคะ ก็รดขนุน นี่ เปลือกก็กำลังแก่เต็มเลย แล้วก็เอาปุ๋ยขี้วัวใส่ ตะไคร้ไว้ก่อน ตะไคร้หน้านี้มันก็จะไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ มันแห้งแล้ง เราจะพาไปรดตรงนู้นเนาะ ริมสระ นี่ บรรยากาศหลังบ้าน ยามันแตก น้ำเลยไหลช้า โอ้ย น้ำโดนโทรศัพท์ นู่น ทะเลหมอกบ้านพี่บ่าว พี่บ่าวก็น่าจะลงไปยามหนูหรือเปล่า เดินลงไปนู่นข้างล่าง ตะไคร้แอดเหี่ยว ไม่ได้น้ำ ไม่ได้รดเลย ตะไคร้ทั้งนั้นนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ